เกิดเหตุสลดใจสองครูสาวนราธิวาสถูกกลุ่มชาวบ้านรุมทำร้ายเจ็บหนัก ในขณะที่ถูกจับเป็นตัวประกันเพื่อต่อรองให้เจ้าหน้าที่ปล่อยตัวผู้ต้องหาที่ก่อเหตุป่วนใต้
เมื่อครูสาวสองคนถูกจับเป็นตัวประกันในโรงเรียนเล็กๆแห่งหนึ่ง ครูคนหนึ่งรอด แต่อีกคนกลับจบชีวิตลงในเวลาต่อมา
กว่า สอง ชั่วโมงของการเจรจากับชาวบ้านไม่เป็นผล ชาวบ้านบางส่วนจึงได้รุมทำร้ายครูจนได้รับบาดเจ็บสาหัส
ก็เจรจาพูดคุยแล้วนะครับ จะได้ยุติกันทั้งสองฝ่าย
คนภายนอกอาจจะมองว่าชาวบ้านเป็นคนร้าย
อะไรคือสาเหตุที่แท้จริงของเหตุเศร้าสลดในครั้งนั้น
ทำอะไรไม่ถูกเลย การตอนนั้นคิดแต่เป็นเวรกรรมของลูกสาวนั่นแหละ
ความจริงที่ซ่อนอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งนี้คืออะไร ข่าวดังข้ามเวลาตอนครูจูหลิง จันทร์ที่ สิบแปด มกราคม ช่อง เก้า เอ็ม คอท เอช ดี และ Modern Nine ที วี